เออใช่ทุกคนคะอย่าลืมไปโหวตให้หนูนะคะ ยังกดกดไลค์กดแชร์ได้อยู่นะคะ ถึงวันที่สี่เลย ได้ไปทานข้าวกับบอสด้วย ปกติชอบแต่งหน้าลุคไหนคะ ชอบแต่งหน้าลุคแบบ everyday look ลุคใสๆเลย เพราะว่าตาน้ำทิพย์เป็นคนที่แต่งตาเยอะไม่ได้ น้ำทิพย์ก็จะแบบเน้นแต่งตา ให้มันน้อยและติดขนตาเอานะคะ How many people are there in your family? Just only three. Just only three ค่ะ There are my my dad, my mom, and me because I am the only one daughter. I'm so excited to see your national costume. Excited ใช่ไหม Me too, same here.